สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ ในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูล เป็นยังไงนั้นไปเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทำความเข้าใจความหมายของการเก็บรวบรวมข้อมูลกันก่อนนะคะ เรื่องที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับคำถามทางสถิติ เมื่อเรามีคำถามเราอยากจะรู้คำตอบของคำถามนั้นนะคะ เราก็ต้องลงมือเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ โดยการเก็บรวบรวมข้อมูลก็คือการไปเก็บข้อมูลแล้วก็รวบรวมข้อมูลเหล่านั้นนะคะ ของสิ่งที่เราสนใจอย่างเป็นระบบ เพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์ประมวลผลประกอบการตัดสินใจด้วยวิธีการต่างๆนะคะ ซึ่งการเก็บรวบรวมข้อมูลนั้นก็มีหลายวิธีด้วยกันนะคะ มาดูซิว่ามีวิธีอะไรกันบ้างนะคะ วิธีแรกก็คือการสำรวจนะคะ โดยใช้แบบสำรวจ วิธีที่2ก็คือการสอบถามนะคะ โดยใช้แบบสอบถาม วิธีที่3คือการสัมภาษณ์นะคะ โดยใช้แบบสัมภาษณ์ก็จะได้ความคิดเห็นที่ลึกซึ้งขึ้นนะคะ วิธีที่4ก็คือการสังเกตโดยใช้แบบบันทึกการสังเกตนะคะ และวิธีที่5ก็คือการทดลอง เพื่อที่จะดูว่าผลเป็นอย่างไรโดยใช้แบบบันทึกการทดลองนะคะ และวิธีสุดท้ายนะคะ เป็นการเก็บข้อมูลจากแหล่งที่เก็บรวบรวมข้อมูลไว้แล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลวิธีที่1ถึงวิธีที่5นะคะ เราต้องไปเก็บจากแหล่งข้อมูล ที่เป็นแหล่งข้อมูลดิบเบื้องต้นนะคะ เราเรียกข้อมูลที่ไปเก็บแบบนี้ว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมินะคะ ส่วนวิธีการที่6นะคะ ไปค้นหาข้อมูลจากที่เขาเก็บไว้แล้วนะคะ ซึ่งเป็นการเก็บข้อมูลที่เป็นข้อมูลทุติยภูมินะคะ หรือว่าไปใช้ข้อมูลที่คนเก็บไว้แล้ว รู้ความหมายรู้วิธีการแล้วลองไปทำแบบฝึกหัด 4.2 กันดูนะคะ ว่าเราจะเลือกวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลได้เหมาะสมกับคำถามทางสถิติหรือเปล่า ไปกันเลย แบบฝึกหัดที่ 4.2 นะคะ ข้อ 1 จงระบุวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลของคำถามทางสถิติในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่าจำนวนลูกค้าเฉลี่ยที่เข้ามาใช้บริการ ร้านอาหารกรุ่นกลิ่นข้าวเป็นเท่าใดนะคะ อยากรู้ว่าจำนวนลูกค้าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ เราควรจะใช้วิธีการอะไรดีคะ ใน 6 วิธีที่นำเสนอเมื่อสักครู่ เก่งมากค่ะ ใช้วิธีการสำรวจนั่นเองนะคะ สำรวจดูว่าลูกค้าแต่ละวันมีเท่าไหร่แล้วก็มาหาค่าเฉลี่ยนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ ผลของการใช้ผักตบชวาในการบำบัดน้ำเสียเป็นอย่างไรนะคะ เป็นผลจากการใช้จากการที่เราลอง นำไปใช้ ตัวนี้เราจะใช้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบไหนดีคะ การทดลองเก่งมากค่ะ ลองใช้แล้วเป็นอย่างไรบันทึกผล โดยใช้การทดลองนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่3 ความคิดเห็นที่มีต่อการจัดการจราจรใหม่ภายในตัวเมืองของจังหวัดชลบุรีเป็นอย่างไร อยากรู้ความคิดเห็น เราควรจะใช้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบไหนคะ เก่งมากค่ะ ใช้การสอบถามโดยใช้แบบสอบถามก็ได้ หรือจะไปสัมภาษณ์คนในตัวเมืองชลบุรีก็ได้นะคะ ดังนั้นข้อนี้สามารถตอบได้ทั้งการสอบถามแล้วก็การสัมภาษณ์เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4 ผักสวนครัวที่ปลูกมากที่สุดในหมู่บ้านคือผักชนิดใด นักเรียนคิดว่าเราควรจะ ใช้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบไหนคะ เก่งมากค่ะ อาจจะลงพื้นที่ไปสอบถามนะคะ คนในหมู่บ้านหรือสัมภาษณ์ก็ได้นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ปริมาณการใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยตั้งแต่พุทธศักราช 2539 ถึงพุทธศักราช 2559 เป็นอย่างไร อันนี้ใช้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบไหนคะ เก่งมากค่ะ ใช้ การไปค้นหาข้อมูลนะคะ จากแหล่งข้อมูลที่เก็บรวบรวมข้อมูลไว้แล้วนะคะ เช่น การไฟฟ้าหรือเว็บไซต์ของการไฟฟ้านะคะ เป็นหน่วยงานที่เก็บรวบรวมสถิติทางด้านของการใช้ไฟฟ้านะคะ เป็นต้น สำหรับวันนี้ก็ฝากเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมข้อมูลและวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ